เป็นพัน
ไม่อยากดูโต๊ะเลย มาติดแก๊สเรียบร้อยแล้ว วิ่งเร็ว
วิ่งเร็ว
ครับแปลว่าแก๊สระเบิดแต่วิ่งไม่เร็วตายผม
อ๋อ มันวิ่งเร็ว เจอแปดพัน
ครับจอมาเบื้อนแล้วแต่ว่า
คุ้มมือแปดพัน
ไม่คุมเรือตาแต่แม็กกะลุดแล้ว
น้อยเว้นใจรอธรรมดา
ขนาดในแม็กลุดแล้วนะโอ้ จอมาเบื้อนแล้ว
โอ้ นี่ตาเมาไปได้ไหมน้องบ่าว
บายบายก็บายบายเกรกเลยไม่รู้ตาบางยัยบายบายไปบ้านอามูบายบาย ไปบางยัยคือบายบายเลยเกรกเลยผมไม่รู้ตาไปบางยัยบายบายคือว่า โรคจากบางแก่เจ้าเจ้าเราคิดนะลงหน้าบายบายถึงบางยัยบายบาย
โอ้เดินว่ากูอ่ะ อย่าไปรถมันเลย พอตะพอตะพอไปป่าหรอไอ้ไรไอ้ นะ
ครับ
เออไปป่าเด็กมาเลย
ปันนี้เลยพี่เบ้า
ใช่
ผมไม่เจอละมากคือปันนี้ กันว่าปันนี้ลองเออคือว่า พี่เรื่องเจอเปรี้ยผมไม่รู้ที่ว่าเต้นเจอเปรี้ยแต่เดี๋ยวผมป่าเด็กมาส่งให้ไม่โต๊ะแล้ว ได้จนเจอแต่เดี๋ยวป่าเด็กไม่โต๊ะ
มึงอยู่ไหนคนตายไหม
คนตาย
คนตายไม่รู้จะเกลียดกูเป็นไปไม่ได้อะกูเจอมีราคาเจอมีคุณค่าเจอดังเจอมีประโยชน์เจอมีราคาเจอมีคุณค่าคำแรกขึ้นด้วยยอดอ่ะแต่ยอดนี้มันยอดเรื่องเรื่องอ่ะ
เจอยอดขี้อ่ะ
พอมือเจอยอดขี้ คือเจอกูมันเป็นเจอที่มีราคา
เจอมาแข่ง
ไม่ใช่มาแข่ง คือแต่กูแคว้นคอแต่กูแคว้นคอแต่กูนิยมแคว้นคอได้ได้แคว้นคอ
ร้านชีวิต
ผลเลยนั่น เคยมีเจอร้านชีวิตล่ะคือเจอกูนี่คือมีราคาเป็นมงคลเจอมีความหมายเจอกูคนคนคนไทยนิยมใช้กันทั่วประเทศล่ะ
กางเกงในอ่ะ
ก็ <laughs> เจออ้อก้อยเร็ว คือมึงนึกไงดีไทย คือเจอกูเจอไงที่ทุดนะน้องเบานะอ่าปันนี้ตั้งเบา
เปรีย
มึงเคยกินขนมไทยๆไหมขนมไทยๆอ่ะเจอกูมันมีขนมไทยๆหนึ่งชนิดแต่ว่าลงท้ายด้วยยิบอ่ะขึ้นด้วยเจอกูแล้วลงด้วยยิบอ่ะนมไรที่ยิบนมไรที่ยิบ
นมจีน
นมจีน <laughs> โจ๊กอะไรกันยิบนะร่มกินมายิบกินเปลือ มันไม่ใช่
ให้เจอไรวะ
มึงนึกไงดีเท่อ่าน้องเบา
เปรีย
มึงเคยกินกล้วยไหมกล้วย
อ๋อกล้วยเคยกินครับเคยกินเคยกิน
ฮะ กล้วยได้แต่ว่าลูกยาวๆแต่วิยาทิพย์ชื่อไกลๆครูฮะกล้วยแต่ลูกยาวๆก็เรียกกล้วยอ้อมมาได้กล้วยอ้อมมาได้
กล้วยอ้อมจอมตน
อ้อมจอมตน ไม่ใช่ มึงรู้จักหูไหม
หูรู้จักรู้จัก
หูไอ้ได้แต่ยาวๆไล่ๆพอเราไปโลกครอบกลางดึกมันยิกก็อยากอูปลองอะไรอูปลองอะไรอูปลองบออูปลองเออ กูตีใส่ปลองเดี๋ยวเปรตเปรต
ให้เจอไรวะ
คือเจอมีความหมายนี่มึงเคยกว้างไม้คำพังเพยโบราณที่กล่าวว่าคนที่ดีใจจนเกินเหตุเขาว่าดีใจมันกินกาได้
ได้กับจิงรีด
ได้กับจริง ได้กันปลื้อ คำโบราณเขาว่ามีเฮิรนนะเป็นน้อง
มีน้องนะเป็นคุย
มองลูกเขา ไม่ได้ยินเลยกู คนแต่ทำความดีอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของผู้อื่นเขาเรียกว่าปิดอะไรลั่งปลา
ปิตาหลักสอน
อืมหยัดแหม่มพี่โลกตายโอ่งเลย
ให้เจออะไรวะ ฉันบอกให้จัดตื่นเจอเพื่อน
คือเจอกูเจอแบบวรรณกรรมละครไทย ละครพื้นบ้านไทยมึงเคยอะไรไหมละครไทยที่ว่ามีจระเข้จระเข้
อ๋อจระเข้นี่คือจาละวันจาละวันนี่คือได้ได้กับนางเริ่มไรวันนางเริ่มไรวันเป็นคนจังหวัดพิจิตรอันนี้ได้กับจาละวัน
อันนี้ไก่ๆก็แล้วไก่ๆก็แล้วชาละวันนั่งเรื่องนั้นก็เรื่องไกลไรไกลไรไกลไรไกลคลันไกลคลันข้าสมุทรสงครามออกเพชรบุรีโอ้ พอมึงกำกับเพื่อนั่งเรื่องไกลคลัน แต่งตายห้อง คือเจอนั่งนี่มึงนึกไอ้ดีแต่เจอกวน มึงเคยอะไรไหมตีปล่อยเอกตัวดำๆมันฮะ ที่เป็นเจ้าอ่อน
พ่อเจ้าหอได้กับนางรจนา รจนาเป็นลูกเจ้าสาวตาบนตาตาบนมีลูกเคยแต่ว่าเจ็ดคนแต่ว่าจ้าเกลียดติดรูปก็คืออะไรเกลียดเจ้าหออันนี้นางรจนาอันไปได้เจ้าหอ
มันรู้ปีนนี่หยุดแม่มยังไงเจอคู่นี่ไม่โดน เจ้าอ๋ออยู่ล่อไหม
เจ้าหอนี่เป็นคนที่อยู่ไม่ล่อ แต่ว่านางรจนาเห็นรูปไปในพอตอดรูปแล้วเจ้าหออยู่ห้าม
อ่านั่นแหละ คือเจอกูเวลาตอดรูปแล้วมันฮะเจ้าอ๋อตอดรูปแล้วก็อยากเจ้าอ๋อสั่งอะไรเจ้าอ๋อสั่งอะไรเจ้าอ๋อสั่งอะไร
เจ้าหอตั้งปุ๋ยมาใส่หอ